วันนี้เรามาที่ซอยเรวดี 42 ตำบลตลาดขวัญ อำเภอเมืองนนทบุรี เพื่อเยี่ยมชมที่ดินที่เนื้อที่กำลังเหมาะ ทำเลดี เข้าออกได้2ทาง ทั้งซอยเรวดี 40 และซอยเรวดี 42 ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้กับศูนย์ราชการนนทบุรี เริ่มต้นการเดินทางจากซอยรัตนาธิเบศร์ 3 ผ่านทางซอยเรวดี 14 วิ่งตรงไปตามถนนเรวดี เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยเรวดี 42 ทางด้านหน้าของแปลงที่ดินมีรั้วคอนกรีตแข็งแรง สภาพใหม่ ภายในแปลงที่ดินได้รับการถมเรียบร้อยแล้ว และมีบ้านชั้นเดี่ยวประเภทน็อกดาวน์สร้างใหม่ที่ยังไม่เคยเข้าอยู่อาศัยให้อีกหนึ่งหลัง ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนคอนกรีตกว้างประมาณ 6 เมตร ด้านขวาของแปลงที่ดินติดกับสิ่งปลูกสร้าง ด้านหลังและด้านซ้ายเป็นที่ดินเปล่า บ้านเดี่ยวชั้นเดียวเป็นอาคารสร้างใหม่ไม่เคยมีผู้เข้าอยู่อาศัย ใช้วัสดุก่อสร้างอย่างดี พื้นเป็นลามิเนต บริเวณนั่งพักผ่อนและรับแขกมีความกว้างพอสมควร มีประตูเข้าออกทางด้านหน้า และหน้าต่างทางด้านข้าง จึงทำให้ภายในมีความโปร่งและสว่าง พร้อมติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ด้านในแบ่งเป็นห้องนอนที่มีขนาดเท่ากันจำนวน2ห้อง มีหน้าต่างรับลมและแสงแดดจากทางด้านหน้า ถัดจากห้องนอนห้องที่2เป็นห้องน้ำที่ใช้สุขภัณฑ์อย่างดี ปูด้วยกระเบื้องทั้งพื้นและผนัง พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น ทางด้านหลังเป็นบริเวณครัวขนาดใหญ่อยู่ภายนอกอาคาร ภายนอกครัวเป็นพื้นที่ว่างเล็กๆสำหรับปลูกพืชผักสวนครัวหรือไม้ประดับได้ตามความต้องการ หากท่านกำลังมองหาที่ดินขนาดกำลังเหมาะอยู่ในทำเลที่ดีใกล้แหล่งชุมชน ใกล้สถานที่ราชการ ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง สถานศึกษา และสถานพยาบาล เดินทางสะดวก ใกล้ทางด่วน และเป็นเส้นทางที่เดินทางไปยังเส้นทางอื่นๆได้หลากหลายเส้นทาง ด้วยงบประมาณที่น่าเป็นเจ้าของ ต้องที่ดินในซอยเรวดี 42 แปลงนี้เท่านั้น